ตอเซียผมอยู่ที่ ร้านโกเยาครับ หรือออกเสียงว่าโกเหยา
อา ภาษาใต้มันจะออก
โกเหยาฮะอยู่หน้าวัดน้ำผุดอันนี้เป็น ร้านที่เขาขายเรียกว่าข้าวรวม นี่ครับ คุณโชคชัยพาผมมากินครับวันนี้ผมรับรองผมกินสะใจแน่เพราะผมหิวครับเมื่อเช้าผมกินบะหมี่มาก็แค่พอเลี้ยงตัวครับ แต่จะกินให้อร่อยจริงก็ต้องที่นี่นะ โหน่ากินอันนี้เป็นเป็ดหรืออะไรไก่อะ
ไก่ครับ ไก่
อ๋อไก่เป็นไก่ย่างแบบมีหนังอย่างนี้นะ
อา ใช่
ถูกใจผมมากนะครับแล้วก็
นี่ครับที่สำคัญพี่โอ้โฮ
เอ่อ มีน้ำซุปอย่างนี้ครับแน่นอนครับน้ำซุปนี่ผมก็จับซดเลยครับ แล้วก็ หลายครั้งที่ไปร้านต่างๆเนี่ยจะหาแบบพริกที่ให้เยอะๆเนี่ยจะต้องขอเขาพิเศษแต่นี่ไม่ต้องครับสำหรับ คออย่างผมเนี่ยผมชอบโรยพริกอย่างนี้ครับ แล้วก็เขี่ยๆให้มันทั่วๆนิดนึง ชอบจริงๆเราจะชอบเป็นพริกดองอันใหญ่ๆนั่นก็อร่อยเหมือนกันนะกินแบบตัดเปรี้ยวตัดหวานนิดนึงครับแล้วก็ข้าวก็ให้เยอะนะ ขอชิมดูครับกุนเชียงทำเองเหรอเนี่ย
ทำเองครับของ
ก็ว่า
ของทำเองหมดเลยครับ
โอ้โหครับความน่ากินมันนะ ดูครับถ้าเกิดว่าไก่เคยอร่อยอาจจะสั่งไก่เพิ่มสักจานหนึ่งรวมๆสักจานหนึ่งก็ได้มากินกับข้าว ลองชิมดูก่อนครับว่ารสชาติเป็นยังไงบ้าง อืม หอมเหรอ
มัน มันหอมพวกอ่า
หอมอะไร
พวกไก่ พวกหมู พวกนี้ พวก พวก เขาจะทำเองหมด เขาจะย่างเองเขาจะอะไรเองหมดเลยครับ
อืม อืมหอมมัน หอมกลิ่นย่างอ่ะ
อืม
นี่แหละแล้วดูมือที่เขากินครับ มันต้องคนอย่างนี้ครับ เอามั่ง เลียนแบบครับ รอแป๊บหนึ่งผมจะไปสั่งไก่เปล่าๆมาจานหนึ่ง
อืม
กินเนี่ยไก่รวมๆมันนะให้มันมัน เอา เอาไก่กุนเชียงอะไรเงี้ยเปล่าๆขายปะ จานหนึ่งแล้วก็
กับซับสี่รวมนะต่ำไส้กรอกต่างไก่ต่างหมูนะคะ
เออสับรวม เอาทุกอย่างรวมกันใส่ใส่จานกินนี่
นาง กับซับจานรวมมาเลยต่างไก่ต่างหมู
กับ
สอง
ก็ กินต่อครับหลังจากที่สั่งเรียบร้อย คำนวณปริมาณข้าวดูแล้วเนี่ยผมว่า ผมอยากจะกินกับเพิ่มอีกนิดนึงครับ
ธรรมดาเต้หมูกอง
กินให้อิ่มเพราะว่าวันนี้กินอิ่มก็จะต้องเดินทางไป จะจริงๆไปกระบี่นั่นแหละแต่ว่าจะไปแวะถ่ายรูปถ่ายอะไรหน่อยนะครับ อร่อยว่ะนะ กินแบบนั้นเนี่ย
มาบ่อยพี่ เพราะกินตั้งแต่เด็ก ๆ
ผมชอบพริกเนี้ยผมว่ามันเขาไม่หวงเลย
เพราะว่า วัด วัดเนี้ย ยายทวดผมเขาให้ที่สร้างวัด
อืมข้าวเหนียว อร่อยจริง ถือว่าเป็นอาหารที่อร่อย ถูกใจผมมาก
เป็นร้าน ร้าน ร้านเดิม ร้าน ร้านเก่าแก่ของจังหวัด
อืม เยี่ยม
พอร้านนี้ถ้ามาช้าสัก สิบเอ็ดโมงหรือใกล้ๆเที่ยงเนี่ยหมดละ
อืม
ไม่เหลือ
ก็เข้าใจคนขายนะจะทำเยอะ ขายเยอะมันก็เหนื่อย
อืม
ถ้าอยากกินก็ต้องตั้งใจอ่ะ อืมสุดยอดครับ สุดยอดอร่อย น้ำซุปครับ น้ำซุปเนี่ยผมจะเปลี่ยนช้อนนะปกติเพราะว่า มันจะทำให้ ตักซดได้เยอะขึ้นมีคล้ายๆกากหมูด้วย
ใช่พี่
กากหมูนะ อืมกรอบกรุบ สุดยอด น้ำซุปกากหมู เพิ่งเคยได้ยินครับน้ำซุปกากน้ำซุปซุปกากหมู ผมรบกวนขอ ซุปกากหมูเพิ่มนะเอากากหมูเยอะๆหน่อย ถ้วยใหญ่ๆอยู่ตรงนั้น สั่งไปเรื่อย ยอมรับครับวันนี้จะเป็นวัน วันที่ผมจะกินเยอะที่สุดวันหนึ่งเลย แล้วก็เราจะไม่ใช่วิธี ตักขึ้นมากิน ทีหลังนะผมว่าที่ถูกเราต้องเอาไปคลุกรวมนะมันจะได้อร่อยรุ่นเดียวกัน ผมขออนุญาตจัดการกันครับ นี่ท่านสะใจไหม
ครับ
ซุปกากหมูเขาอร่อยนะ
ครับใช่
ชอบจริง ผมไม่รู้ว่าเขาสั่งเพิ่มกันหรือเปล่ากากหมูกากหมู ผมไปกินร้านไหนกากหมูเยอะ
อืม
มีอะไรผมสั่งเพิ่มทันทีแต่ร้านเขาให้ได้เขาให้
อืม อืม ร้านนี้ก็อยู่ในสายเครือญาติด้วยนะพูดถึงอืมที่อย่างที่บอกนี่เป็นไงพี่อื
อืม อืม อ
มื
ม ไม่รู้พูดยังไง คนรู้ใจเนี่ยมันจะออกมาเป็นอย่างเงี้ย ดูครับ อือหือสุดยอด สุดยอดเลย
อ่าครับพี่
อืมเดี๋ยวผมแบ่งให้ดู ผมชอบยกซดนะผมแบ่งมานี่ก่อน ถ้าเป็นอย่างนี้ครับโอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
อ่าจะเป็นพวกข้อไก่คอไก่ครับคอไก่ย่างที่เอาลงไปต้มกับน้ำซุป
อืม สุดยอดครับ ผมแนะนำนะครับถ้ามีอย่างนี้นะพวกซุปเนี่ยทานกินก่อน พวกขาหมูเนี่ยเพราะว่า ถ้าเกิดว่ามัน
มันจะหายกรอบ
เออมันหายกรอบ ตอนนี้ช่วงนี้ตักแล้วกันนะเอาตัวช่วงนี้สด
ครับครับ ได้เลยพี่
ขออนุญาต อืม ไอ้ห่วง คิดได้ไง เขาใส่หมูกรอบมานานยัง
ใส่มานานครับตั้งแต่ดั้งเดิมเลยครับ
นะอืมซุปนี่เด็ดขาดมากเลย ไม่ผิดหวังเลยครับ ข้าวรวม
เขาเรียกข้าวรวมครับ
ที่เด็ดอยู่ตรงน้ำจิ้มจริง อืม เชียงเขาก็ มันไม่ใช่แบบเหลืองๆเอ๊ะ
อ่าไม่ไม่ใช่กุนเชียงแบบแบบแบบที่ขายทั่วไปครับเพราะว่าอันเนี้ย
ไม่ใช่เชียงแบบนั้น อืม
มันเป็นกุนเชียงทำเองแล้ว ส่วนผสมที่ใช้ก็จะไม่ค่อยเหมือน
อืม
เพราะอันนี้จะมันจะเป็นเนื้อพวกเนื้อพวกมันพวกอะไรล้วนๆอย่างเงี้ยครับ
อืม
อย่างเงี้ยพี่เนี่ยไอ้แม่มันจะมีส่วนผสมของเนื้อของมันที่
อืม อืม
ทำแล้วไม่เหมือนไม่เหมือนกับที่เขาบดรวมกันหมดเหมือนทั่วๆไป
อืม
ยังเป็นงานแบบเหมือน handmade ทำเอง
อืมถูกต้องจริง
อืม
อย่าลืมนะมาถึงให้คลุกอันนี้เยอะๆเลย ที่เด็ดอยู่ที่นี่ไม่ได้อยู่ที่อื่น ให้ผมจัดลำดับนะ เป็นมื้อที่ผมประทับใจที่สุดเลย ของ การมาเยือนที่ตรังเนี่ย หมูย่างอะไรก็ก็เป็นธรรมดาที่คนพื้นที่ก็กิน แต่นี่มัน relate กับประสบการณ์ในอดีตที่ผมชอบไง คลุกอย่างนี้ครับแล้วก็กินสะใจมากๆพริกไม่หวงหั่นมาเลยเป็นโล
บ้านไหนหนาเรื่องนี้ มาน้องมามานี่แม่รับเร็ว ลงมา มาเร็วนะ
ผมว่าเขามีวิธีว่ะ กากหมูแช่ตั้งนานยังกรอบอยู่อ่ะ ข้างนอกจะนุ่มๆแต่ว่าข้างในยังกรอบอยู่
อ่า คือ เขาจะใส่ทีหลังไงพี่ตอนตอนเอามา
อืม
แล้วคือถ้วยต่อถ้วยเลยใส่ถ้วยต่อถ้วยถ้วยต่อถ้วยแล้วด้วยความที่น้ำมันร้อนจัดอ่ะ
อืม
มันทำให้ข้างในมันนิ่มแล้วข้างนอกมันยังกรอบกรุบๆอยู่
อืม
คือแต่แต่ถ้าซื้อกลับบ้านเนี่ยมันจะไม่อร่อยแบบนี้จะมานั่งกินที่ร้าน
อืมสุดยอด
อืม เปล่าๆแล้ว ราดน้ำนี่ก็ได้อีกแบบนะพี่
อืม
รสชาติน้ำจิ้มมันจะเข้มข้นกว่าตอนคลุกข้าว
เหรอ
อืม เพราะอย่างคลุกข้าวเนี่ยรสชาติเปรี้ยวๆมันจะไม่ค่อยออก
อืม
แต่ถ้าเปล่าๆเนี่ยมันจะออกมานิดนิดนิดนึง
อื้อหือ แบบนี้กับข้าวเสียโปมเหมือนกันไหม
อ่าอารมณ์ประมาณประมาณเดียวกันพี่
นี่ขายจานเท่าไหร่พิเศษเนี่ยเยอะนะ
ห้าสิบบาท
อืม เออ ขาดจานจริง
เป็นร้านหนึ่งที่ไม่ควรพลาดถ้ามาเที่ยว
อืม ผมแนะนำเลยครับ ใครจะแนะนำไงก็ช่างสำหรับตรังร้านแนะนำเพียบ ถ้าคือถ้าเกิดชอบกินประมาณผมกินนะมากินร้านนี้ถูกใจ คุณเทียนทำเอง ที่มันไกลตัวเมืองไหมเนี่ย
ไม่ไกลครับไม่ไกลเท่าไหร่นี่นี่ก็ยังติดเขตอำเภอเมือง
นั่งรถกบมาก็สามสิบบาทอย่างเงี้ยนะ
น่าสามสิบบาทประมาณนั้นไม่ไกล ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนออกเดี๋ยวผมจะพาออกคราวนี้มันจะอยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟด้วย
อืม
ไม่ไกลกันเท่าไหร่
กินเลยนะ
เอาเลยพี่เอาเลยเหมาเลยครับ
ได้ กินก็ถึงกระบี่เลยเนี่ยกินถึงภูเก็ตเลยเนี่ย นี่ครับ สามคำสุดท้ายครับ ย้ายนี่มานี่ครับ อิ่มแล้วผมก็จะยกกินคนเดียว ให้มันร้อนหน่อยก็คือใส่ไปในนี้ครับกินตอนจบครับ กินในพวกนี้ให้หมดก่อนแล้วก็จบทีเดียวนะ สบายสบาย คลุกนิดหน่อยนะผมว่าผมใส่นี่เยอะที่สุดของวันนี้นะ อืม วันนี้ใช่ไหมดูแค่นี้
อ่าประมาณนั้นครับ
ก้มแล้วจะพอดี
อ่า
ก็จะถอยไปนิดนึง
อ่า
แบบนี้
ใช่ใช่
ถ้ารู้งานนะแสดงว่ามีคนสั่งแบบซุปใหญ่ๆเยอะอะ
นี่ครับมี
ข้อไก่ย่างไปทำซุปแม่คิดได้ จริงไม่ต้อง ไม่ต้องคายออกมาก็ได้ มันนิ่ม เนี่ย แต่ผมกลัวพวกไข่ข้อพวกอะไรเงี้ยก็เลยไม่กินหมด อิ่ม มีคนที่กินน้ำหลังอาหารเยอะ ขวดหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วก็อิ่มยาว โอ้ย อิ่ม มื้ออร่อยจริงๆครับมื้อนี้ ลองมา
ครับ
ขอบคุณครับ
อยู่อยู่เมืองนี้ถ้าอยู่หลายๆวันนี่อ้วนเลย
อ้วนแน่เลย กินกันสะใจอะไรเงี้ย คุณนี่สไตล์การกินคุณใกล้เคียงผมมากเลยนะ
อืม
อ๋อมีความสุข เก็บไปครึ่งหนึ่งเดี๋ยวก็ให้มันหาย ร้อนก็กินต่ออีกหน่อยนะครับมันเย็นเกินไปมันจะปวดฟัน โอเคครับ ขอบคุณนะครับคุณโชคชัย แล้วก็ขอใช้คลิปนี้ขอบคุณนะครับ คุณโชคชัยแฟนคลับแฟนเพจเดียวแน่น ที่อยู่ที่จังหวัดตรังพาผมไปได้รู้จักกับพระอาจารย์สมนึก แล้วก็จริงผมมีแอบกระซิบผมได้คุณแผนมาด้วยนะต่อไปนี้ผมไปจังหวัดไหนนี่มีแต่คนรัก คนเมตตานะครับก็ ขอบคุณนะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในคลิปหน้าโอเคครับ